You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading.
คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจและโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ
พี่มิกคิดว่าสิ่งที่พี่มิกอยากเตือนมือใหม่เลยที่เขากำลังเข้ามาในตลาด
อืม
พี่มิกอยากเตือนอะไรครับ
อยากเตือนอะไรเหรอโอ้โหเยอะเลยว่ะเยอะเยอะมากเลยถ้าอยากเตือนมือใหม่อ่ะอยากเตือนมือใหม่อันแรกเลยที่อยากจะเตือนเลยเอาเริ่มต้นกันแล้วกันเนาะหลายคนอ่ะตอนที่จะเข้ามากับการเทรดเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนมาวัตถุประสงค์อ่ะมันต้องการเงินเว้ยทุกคนต้องการเงินหมดอยู่แหละบางคนคิดว่าเห็นคนนู้นคนนี้เทรดแล้วทำกำไรได้อ่ะคิดว่าแบบมันง่ายก็แค่เข้ามาเรียนแล้วก็เทรดก็ได้ปะวะมันก็คงเป็นสูตรสำเร็จหรือมันคงเป็นแบบเหมือนทั่วไปที่เราเรียนแล้วก็เหมือนเรียนยิง ad ไหมหรือเรียนทำช่องปั้นช่องไหมเรียน marketing เรียนออนไลน์เรียนอะไรอย่างเงี้ยเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆมันก็เรียนอย่างนั้นแหละแต่ว่ามันมีเรื่องของจิตใจเข้ามาด้วยเนาะ
อืม
ฉะนั้นพี่เลยอย่างนี้มือใหม่เนี่ยเขาอาจจะคาดหวังมากๆแล้วกันว่าแบบเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยพอร์ตเขาจะโตเลยตั้งเป้าแบบซึ่งพี่เมื่อก่อนพี่เป็นไปแบบอ่าการเทรดนี่แหละเปลี่ยนชีวิตแน่นอนได้ตังค์รวยได้เงินเยอะสบายใช่ถูกต้องมันเป็นอย่างนั้นเลยมันเป็นอย่างที่ทุกคนคิดผม confirm ยังไงก็ได้แต่คุณต้องผ่านบททดสอบก่อนให้คิดง่ายๆเลยว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จจากการเทรดได้เนี่ยมันมีขั้นตอนและระยะเวลาของมัน timing ของมันซึ่งไอ้ขั้นตอนระยะเวลา timing ของมันเนี่ยมันคือเรื่องของการเรียนรู้การฝึกฝนการเข้าใจการที่จะปรับให้เป็นสไตล์การเทรดของตัวเองนู่นนั่นเนาะหลายๆคนอาจจะงงๆคนมือใหม่อาจจะงงว่ามึงพูดอะไรของมึงว่าเยอะแยะมากมาย มันก็เห็นมีเทคนิคเยอะแยะมากมายแล้วก็คนก็ทำตามได้นี่อะไรเงี้ยแต่สิ่งสำคัญคือสม่ำเสมอหรือเปล่าเว้ยและระยะยาวแค่ไหนบางคนอาจจะบอกว่าโอเค
ระวัง
ก็แค่เท่านี้เองนี่หว่าก็ได้แล้วได้ครับถูกต้องครับมันเป็นจังหวะที่คุณได้ไงครับตลาดมันเป็นเทรนด์เปล่าคุณเข้าไปเนี่ยตอนเนี้ยทองคำเนี่ยหลับหูหลับตากด buy แล้ว stop loss กว้างๆแม่งก็รอดแล้วตอนนี้นะเพราะว่าตลาดมันเป็นเทรนด์นะคริปโตเงี้ยหลับหลับตากดเลยตอนราคามันพุ่งเป็น bull run อ่ะก็เขียวตีบวกตีอะไรเงี้ยก็ตลาดมันเป็นเทรนด์ง่ายแต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่มันกลับตัวหรือพักตัวก็อาจจะเจอสภาวะหลายๆอย่างแล้วกันเนาะฉะนั้นอยากจะให้มองการเทรดเนี่ยมันเป็นเป็นภาพ map กว้างๆเลยแล้วก็มันมีหลายมุมกับการเทรดแล้วกันมือใหม่ก็อยากจะให้สิ่งที่แนะนำเลยเอาเป็นข้อๆแล้วกันอันที่หนึ่งคือ ให้เราตั้งเป้าเข้ามาเป็นการทำกำไรได้ด้วยตัวเองในระยะยาวเน้นคำว่าระยะยาวแล้วกันเนาะเออแล้วก็วัตถุประสงค์ทุกคนต้องการเงินหมดอยู่ละอ่าก็ต้องถามว่าแบบแล้วไอ้เงินที่เราได้เนี่ยเบื้องหลังของเงินมันคืออะไรมันก็มีอีกที่มือใหม่เข้ามาแล้วมือใหม่ เอ่อบอกต้องการเงินสมมติต้องการเงินเดือนละสองเดือนละแสนจากการเทรดแต่พอเข้ามาสองเดือนสามเดือนแล้วมันไม่ได้แสนเขาก็ไปแล้วดิเพราะว่าเขาแค่ต้องการเงินเว้ยซึ่งไปทำอย่างอื่นก็ได้เงินนะขายอาหารก็ได้เงินแล้วกลับไปทำงานประจำก็ได้เงินไปขับแกร็บก็แสนกว่าบาทเหมือนกันนะเออมันไม่ผิดเว้ยแต่สิ่งสำคัญคือการที่มันต้องดูว่าเบื้องหลังที่เขาอยากเทรดอ่ะมันคืออะไรถ้าบอกว่าตอบโจทย์เรื่องเงินอย่างเดียวพี่ว่าอาชีพอื่นมันก็ได้นะแต่ต้องดูว่าแบบตั้งเป้ากับการเทรดมันปักหลักมากน้อยแค่ไหนของพี่อ่ะแม่งเบื้องหลังของการเงินของพี่คือพี่ต้องการอิสระเว้ยมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตต่างๆแล้วก็เนี่ยจะไปไหนก็ได้ที่ดูอย่างที่เรามาเห็นปะเราก็มาวันไหนก็ได้อะเอาแค่เคลียร์งานของเรามาแล้วก็เออจะไปเที่ยวไม่ต้องมาแย่งกันกินกันใช้เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องแย่งวันหยุดนักขัตฤกษ์อยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ต่างจังหวัดกูก็ทำเงินได้อะไรอย่างเงี้ยเราต้องการไลฟ์สไตล์แบบนั้นหรือเปล่าหรือเราแค่ต้องการเงินจริงๆเพราะว่าบางทีคนคาดหวังมากว่าหกเดือนเนี่ยเดี๋ยวจะฟาดเงินกับตลาดการเทรด
อืม
ทีเนี้ยแต่พอมันไม่ได้ภายในหกเดือนนะบางคนก็อาจจะท้อไปละแล้วก็ออกจากตลาดไปซึ่งไม่ผิดเพราะว่าก็หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันนานเกินไปยังไม่ใช่ทางยังไม่ใช่ timing ของฉันดังนั้นฉันขอกลับไปทำงานไปตามโจทย์ด้วยเงินก่อนแล้วกันอ่าอาจจะยังไม่ได้แบบ
อืม
timing ไม่เพียงพอความต้องการอยากที่จะแบบเบื้องหลังกับการเงินอะไรอาจจะยังไม่ไม่เพียงพอมันก็ไม่ได้ผิดอะไรอันนี้คือเรื่องแรกอันที่สองเราควรรู้ว่าเราอยู่ในช่วงช่วงไหนของการของการเทรด ใช่ถ้าเราเราประเมินตัวเองดูแล้วว่าเราเป็นเป็นมือใหม่จริงๆแล้วเรากำลังเรียนรู้อยู่ก็ถูกต้องแล้วก็ที่คุณต้องเรียนรู้อยู่ก็คือเราก็ต้องดูว่าเราเรียนอยู่เรียนก็คือเรียนถ้าวันนี้คุณเรียนอยู่แล้วคุณเทรดแล้วคุณยังเทรดเสียอยู่เอ้าก็ก็ถูกนี่ก็คุณเรียนอยู่นี่ก็ยังเรียนอยู่ถ้าสมมติว่าคุณเรียนจบแล้วคุณบอกคุณกำลังฝึกอยู่แล้วคุณเทรดคุณเสียก็ถูกแล้วนี่ก็คุณกำลังฝึกอยู่อ่ะทีนี้หลังจากนั้นเรียนเสร็จแล้วฝึกเสร็จแล้วมีผลลัพธ์แล้วเริ่มมีความมั่นใจแล้วไปเจอตลาดจริงแล้วพร้อมแล้วก็ลองเทรดดูแต่ถ้าบอกว่ายังเทรดเสียอยู่ก็ต้องมานั่งประเมินสถานการณ์ดูว่าแล้วสิ่งที่เราฝึกสิ่งที่เราได้เรียนรู้อ่าทั้งหมดเนี่ยเรา
อืม
ใช้ได้จริงไหมก็อันก็ส่วนหนึ่งหรือถ้าคนอื่นเขาใช้ได้แล้วตัวเองใช้ไม่ได้นี่ก็ต้องพิจารณาตัวเองไหมอ่ะก็คนอื่นเขาเทรดได้อะด้วยเทคนิคเนี้ยแต่มึงเทรดไม่ได้อะเอ้ามันผิดที่เทคนิคหรือมันผิดที่ตัวมึงเองวะเนี่ย
อืม อืม
โทษเทคนิคเหรอก็ต้องประเมินดูแล้วว่าทำไมอาจจะไม่ได้ติดที่เทคนิคหรือเปล่าติดที่ตัวเราเองไหมเพียงแค่ว่าเราก็ต้องตั้งคำถามแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงให้ได้แค่นั้นอืม
ก็คือมีสามข้อเนาะ
อืม